สวัสดี FC ทุกท่านนะครับในคลิปนี้ ก็มีของเล่นใหม่ไหมครับสดๆร้อนๆเลยของเล่นใหม่ ก็เป็นชุดโซ่สเตอร์นะครับยี่ห้อ DDC นะครับ DDC ชุดนี้นะครับ เห็นเขาลือกันว่าข้างในเงี้ยแกะออกมาแล้วมันสามารถใช้ร่วมกันได้หลายรุ่นนะครับใช้ร่วมกันได้หลายรุ่นในตระกูลรถซีซีน้อยตระกูล Honda อะไรพวกนี้เดี๋ยว ข้างในมีอะไรนะครับเดี๋ยวไปแกะดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แกะดูนะครับกล่องก็ใหญ่ดีนะครับแพ็กเกจสวยงามนะครับหรูหรานะครับ ก็ขออนุญาตแกะก่อน ก็จะมีโซ่ สเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับ ข้างในกล่องก็เป็นแบบนี้ ข้างในกล่องไม่เป็นแบบนี้เขาจะทำเป็นช่องไว้สำหรับโซ่มั้งเนี่ยตรงนี้นะ ก็ไปดูกันครับอันนี้จะเป็นชุดสเตอร์หน้า14ฟันนะครับสเตอร์หน้าน่าจะ14ฟันนะครับเขียนไว้ตรงนี้ สเตอร์หลัง เนี่ยสเตอร์หลังรุ่นนี้เขาเขียนว่า 3 in 1 ก็จะมีคำว่าอะไร dim เว็บ125 LED ประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ก็จะมีโซ่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะมาดูเลย ออกมาแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีข้อโซ่ มีข้อโซ่ให้เรานะครับเป็น428นะครับเนี่ย ข้อโซ่ขนาด428 428นะครับ428ก็เป็นโซ่428ไปเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีอีกจะเป็นสเตอร์หน้าสเตอร์หลังสเตอร์หลังตรงนี้พิเศษก็จะมีบุช เป็นฝาครอบพลาสติกมาให้นะครับเนี่ยแล้วก็สเตอร์ก็จะมีร่องบากเห็นไหม เขาก็เจาะรูมาให้ร่องบากตรงนี้ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วิธีการใช้งาน เขามีวิธีการใช้งานมาให้แล้วเป็น สมุดแผ่นเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆนะคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานเห็นไหมถ้าเป็นเว็บร้อย ถ้าเป็นเว็บร้อยนะครับ ให้ใส่ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเว็บ110เว็บ125ก็ใส่อยู่ประมาณนี้ ก็จะเป็น เว็บ100เว็บ110 i ก็ใส่ประมาณนี้เห็นไหม สองตัวแรกอ่ะก็จะใส่น่าจะใส่ตัวสีส้มอ่ะ อาจจะใส่ตัวสีส้มตัวเนี้ยแต่ อันสุดท้ายอันที่สามอ่ะไม่ต้องใส่ตัวสีส้มนะที่ผมดูนะเห็นไหม ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ตรงนี้จะเป็น ชุดดุมสเตอร์ของเวฟ 110i นะครับอันนี้ 110i ตั้งแต่ปีเก่าจนถึงปี 2019 นะนี่ก็ประมาณนี้แหละ มันสามารถใส่ได้เห็นไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ถอดน็อตสเตอร์นะดูรูน็อตนะครับ รูน็อตมันตรงกันเลยเห็นไหมเนี่ย4อันนะครับเนี่ย สามารถใส่ขอบนอกนะครับเห็นไหม สามารถใส่ขอบนอกได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสเตอร์เท่ากันเลย แต่ถ้า เป็นสเตอร์แบบนี้แหละเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของเวฟ 110i นะมันไม่ได้เห็นไหม มันใส่ไม่ได้รูไม่ตรง รูไม่ตรงเพราะฉะนั้นมันมาทำตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ รูไม่ตรงฮะสังเกตรูแบก4รูนะเห็นไหมไม่ตรงกันพอดีเลย รูแบก4รูนี่เห็นไหม เพื่อนจะใช้รูแบก4รูตรงนี้นะในการยึดสเตอร์ไม่ต้องใช้ขอบนอกที่ช่องมันจะมีสองวงอะวงนอกกับวงในใช้วงในเห็นไหม ใส่วงในเสร็จแล้วอาจจะต้อง ใส่ตัวนี้ครอบไปด้วยเพื่อความแน่นเห็นไหม อาจจะต้องใส่ตัวนี้ ประมาณนี้ตัวนี้มันจะมีอยู่สองด้านนะมันจะมีด้านแหลมกับด้านบานอะน่าจะเอาด้านแหลมลงเห็นไหม ด้านแหลมตัวนี้เวลาใส่ไปแล้วเห็นไหมมันจะมีรูอยู่มันจะมีแบกเห็นไหม จะมีแบกอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแบกอยู่ตรงนี้เลย เพื่อให้รับกับ รูข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแบกรอยแบกถ้า ขยับมาใส่แบบนี้คงจะไม่ได้ต้องขยับรูแบกให้เท่ากันทั้ง4รู ตัวสีส้มเนี่ยขยับรูแบกให้เท่ากันทั้ง4รูแบบเนี้ย มันก็จะเท่าสเตอร์ของอันนี้น่าจะเป็นของเว็บร้อยดิมร้อยนะสเตอร์ชุดเนี้ยแล้วก็ ใส่รูเล็กนะครับใส่รูวงในนะครับ ให้ใส่รูวงใน ส่วน 110i 110i ก็จะใส่รูวงนอก 110i ก็จะใส่รูวงนอกแบบนี้วงในก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนสเตอร์หน้าก็ เหมือนของทั่วไปนะครับสามารถใส่ได้เลย เรามาดูข้อโซ่ก็จะมี ข้อต่อแถมให้ ข้อต่อก็ใหญ่ดีนะครับแล้วมาดูโซ่นะครับโซ่ก็น้ำหนักดีนะครับเนี่ยหนาด้วยโซ่ ตัวนี้ก็แถมมาให้ โซ่ตัวนี้ จะเป็นขนาด106ข้อนะครับ106ข้อ428 106ข้อประมาณนี้แหละ ก็น่าจะคุ้มนะครับเนี่ยผมว่าซื้อไปชุดเดียวอะสำหรับร้านช่างที่ ทำรถตระกูลพวกนี้อยู่นะครับสามารถซื้อชุดนี้ไปชุดเดียวเลยก็ ตัดปัญหานะครับเวลาหลายรุ่นเลยผมว่าเว็บ100 125 125ปาวาน110 110 LED เว็บ100ดิม100อย่างเงี้ย ซื้อไปชุดเดียวคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็มีของเล่นของใหม่มานำเสนอแหละ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ